สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 24 พฤศจิกายน 2024 นะครับ เวลา 5 ทุ่ม 13 นาทีนะครับ ฟุตบอลไทยลีก 2 นัดสุดสัปดาห์จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับนัดนี้ นัดที่ 13 นะครับ นัดที่ 13 จาก 34 นัดของทั้งหมดนะครับ มี 4 คู่นะครับโปลิศเทโรนะครับต้อนรับการมาเยือนของศรีสะเกษยูไนเต็ดเปิดบ้านเทโรเสมอกันไปแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนนะครับ นครศรียูไนเต็ดดีขึ้นนะเนี่ยตั้งแต่ แยกทางกับโค้ชธงชัยสุโกกีเนี่ย ดีขึ้นนะเนี่ยถล่มฉลามชน 3-1 ในบ้านเลยนะครับ พลังการ FC นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านกันเสมอกันไป2-2 ปิดท้ายด้วยตราดนะครับชนะทีมนกใหญ่ชัยนาทฮอร์นบิลเป็น1-0 เก็บ3แต้ม ได้สำเร็จนะครับเรามาดูตารางคะแนนเลยนะครับผม ตารางคะแนนนะครับแพร่ยูไนเต็ดนำเป็นจ่าฝูงนะครับมี31แต้มจากการแข่งขันทั้งหมด13นัดชนะ10เสมอ1แพ้2นะครับนำโด่งอยู่เป็นที่1ตามด้วยอยุธยายูไนเต็ดนะครับ แข่ง13ชนะ7เสมอ4แพ้2มีอยู่25แต้ม มหาสารคาม SBT ครับเนี่ยที่เป็นน็อกเกษตรศาสตร์ได้นะครับแข่ง13ชนะ8เสมอ1แพ้4นะครับมีอยู่25แต้มชลบุรีนะครับแข่ง13ชนะ6เสมอ3แพ้4นะครับมี21แต้มเนี่ยแพ้ให้กับ ตะกี้ลืมนะครับขออภัยนะครับฉลามชนเนี่ยแพ้ให้กับนครศรียูไนเต็ดไป3-1ในล่าสุดนะครับเกษตรศาสตร์ FC นะครับ ที่โดนมหาสารคาม SBT น็อกไป2-0คาบ้านนะครับแข่ง13ชนะ5เสมอ6แพ้2นะครับมีอยู่21แต้มอยู่ที่5นะครับ ตามด้วยบางกอก FC นะครับทีมหัวตารางนี่แพ้รวดเลยนะเนี่ย ยกเว้นทีมที่อยู่3ลำดับบนนะครับ บางกอก FC นะครับแข่ง13ชนะ6เสมอ2แพ้5นะครับมี20แต้ม ตามด้วยพลังการ FC นะครับแข่ง13ชนะ4เสมอ7แพ้2มีอยู่19แต้มลำปาง FC นะครับแมตช์นี้ก็ชนะนะครับ แข่ง13ชนะ5เสมอ4แพ้4มีอยู่19แต้ม เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ แข่ง13ชนะ4เสมอ6แพ้3นะครับมีอยู่18แต้มเท่ากับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับแข่ง13ชนะ4เสมอ6แพ้3มี18แต้ม ตราด FC แข่ง13ชนะ5เสมอ2แพ้6มีอยู่17แต้ม จันทบุรี FC แข่ง13ชนะ4เสมอ3แพ้6มีอยู่15แต้ม นครศรียูไนเต็ดนะครับ แข่ง13ชนะ4เสมอ3แพ้6มีอยู่15แต้มแหมชนะฉลามชนไปได้นะครับแมตช์นี้ พัทยายูไนเต็ดนะครับหรืออีสานพัทยานะครับแข่ง13ชนะ3เสมอ5แพ้5มี14แต้มตามด้วยโปลิศเทโรนะครับ แข่ง13ชนะ3เสมอ5แพ้5มีอยู่14แต้ม ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ แข่ง 13 ชนะ 1 เสมอ 8 แพ้ 4 นะครับมี 11 แต้ม เท่ากับสมุทรปราการซิตี้นะครับแข่ง 13 ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 6 มีอยู่ 11 แต้มตามด้วยสุพรรณ FC ถ้ามีอยู่ 1 แต้มเท่าเดิมนะครับสุพรรณ FC ยังไปไหนไม่ได้เลย ก็ไปดูสไลด์ที่2นะจะเป็นรายละเอียดของการแข่งขันวันนี้นะครับสามารถติดตามรับชม ได้นะครับ cover โดยดนตรี1นาทีอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็หลับฝันดีนะครับ แอดมินก็จะดูบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอิปสวิชหน่อยหนึ่งนะครับ จะเป็นเช่นไร คุมทีมด้วย รูเบนอาเบริมนะครับ จะดูสไตล์การเล่นของโค้ชโปรตุเกสสักหน่อยหนึ่งนะครับ 4 3 3 4 2 1 นะครับสไตล์การเล่น ขึ้นจอมาละอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ